สวัสดีครับ ผมถิรวุฒิเกษมสันต์ ณ อยุธยานะครับ รองผู้ว่าการประจำผู้ว่าการ การปรับนโยบายองค์กรโดยการเพิ่มตัว E และ D เข้ามาจนเป็น Trusted จะถามผมว่ามีคำแนะนำและก็แนวทางอย่างไรแก่บุคลากรในสายงานของผมตามปัจจัย E และ D นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยมองเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นที่ตัวเรา ซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำนะครับควรจะต้องทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ ทั้งในเวลาทำงานและนอกเวลาทำงานนะครับ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มีผลประกอบการขององค์กรในภาพรวมเป็นแบบอย่างที่ดี มีการได้รับรางวัลจากภาครัฐภาคเอกชนมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งการที่ผู้บริหารทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยพนักงานในองค์กรเราเนี่ยก็จะเห็นนะครับ แล้วก็จะเหมือน leader เราเป็นเป็นผู้นำที่ดี เขาก็จะมีความเชื่อมั่นและก็ปฏิบัติตามสำหรับตัว D เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูล ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคของดิจิตอลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ข้อมูลเนี่ยควรจะใช้อย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพ นำมา apply มาสังเคราะห์นะครับ แล้วก็มาเป็นมาตรฐานเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานของเราให้ดีและมีมาตรฐานต่อไปนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นค่านิยมที่ดีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ปัจจัยขับเคลื่อนค่านิยมที่ปรับจากความเชื่อมั่นสู่ความไว้วางใจ ผมจะสร้างความไว้วางใจให้กับบุคลากรและส่งต่อความไว้วางใจให้กับลูกค้าภายนอกอย่างไร ในส่วนนี้เนี่ยการที่เราจะเปลี่ยนจากความเชื่อมั่นมาสู่ความไว้วางใจเนี่ยมันควรจะมีข้อมูลที่ถูกต้องเที่ยงตรงรวดเร็ว การนำข้อมูลที่มาใช้ในลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เห็นถึงว่าการมีมาตรฐานในการทำงานที่ดี เพราะฉะนั้นทุกคนจะเข้าถึงข้อมูลมีความเชื่อมั่นและเราก็ทำเป็นไปตามมาตรฐานที่เรามี ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ ในส่วนของด้านภายนอกลูกค้าภายนอกเนี่ยอย่างเช่นตัวอย่างที่เราจะมีระบบ วี โอ ซี คือรับฟังเสียงของบุคคลภายนอก ซึ่งเราก็จะนำข้อมูลข้อร้องเรียนต่างๆเนี่ยมาปรับใช้นะครับให้ตรงในแต่ละด้าน การที่มีข้อมูลที่ถูกต้องนำมาแก้กระบวนการต่างๆ ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราเนี่ยมีความไว้วางใจและเชื่อมั่น คือในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาจะได้รับการตอบสนองอย่างทันท่วงทีและถูกต้องตรงเวลาด้วยความมีประสิทธิภาพ อันนี้ผมว่าจะเป็นเปลี่ยนจากความเชื่อมั่นมาเป็นสู่ความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ ในฐานะผู้บริหารผมจะสนับสนุนหรือส่งเสริมกลไกด้านความคิดสร้างสรรค์ที่พัฒนาจนเป็นนวัตกรรมได้อย่างไร ส่วนตัวที่จะสนับสนุนในแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยก็คือหนึ่งด้านงบประมาณนะครับ ในฐานะเป็นกรรมการงบประมาณก็จะสนับสนุนในการที่จะให้กลุ่มบุคคลที่มีแนวคิดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์นะครับ เพียงพอในการทำงาน support อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ ในการทำงานอย่างเช่น ปัจจุบันก็จะมี Innovation Hub นะครับ อันที่สองก็จะเป็นด้านของหลักสูตรที่พัฒนาแนวความคิดนะครับ เกี่ยวกับทักษะต่างๆในการสร้างสรรค์นะครับ เกี่ยวกับ Mind Map หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเป็นด้านของการ Creative หลักสูตรต่างๆ พวกนี้ก็จะสนับสนุนให้มีมากขึ้น อันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนให้ไปดูงาน หรืออาจจะเป็นด้าน Reward ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะผลักดัน ในส่วนของกลุ่มคนที่จะทำนวัตกรรมขึ้นมา ขอบคุณนะครับในพนักงานทุกภาคส่วนนะครับในการให้ความสำคัญในการอยู่ร่วมกัน การไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร พวกเราทุกคนคือฮีโร่ เราขอขอบคุณทุกคน PEA Trusted Hero to Hero